จะเป็นอย่างไรถ้าคนที่ไม่เคยรู้จักภาษาไทยมาก่อน ต้องมาอยู่เมืองไทยถึง สาม เดือน วันนี้เราจะพาไปติดตามโครงการฝึกอบรมภาษาไทยเพื่อการสื่อสารระยะสั้น ให้แก่บุคลากรด้านความร่วมมือเพื่อการพัฒนาของประเทศเพื่อนบ้าน และประเทศอื่นๆ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบสาม คนจาก หก ประเทศ ได้แก่ เมียนมา ติมอร์เลสเต มองโกเลีย ภูฏาน เคนยา และไนจีเรียค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้เข้าอบรมได้เรียนรู้ภาษาไทยขั้นพื้นฐาน เข้าใจสังคมและวัฒนธรรมไทย ซึ่งจะช่วยให้การประสานงานและการทำงานร่วมกับคนไทยในอนาคต เป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกรมความร่วมมือระหว่างประเทศหรือไทก้า และหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปชมบรรยากาศกิจกรรมต่างๆ เราไปฟังอาจารย์รัชนียาพูดถึงโครงการนี้กันก่อนค่ะ
เวลาที่ผู้เรียนสนใจอยากเรียนภาษาไทยอ่ะเขาก็ค่อนข้างคาดหวังว่าเขาจะพูด พูดกับคนไทยได้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่ว่าการเรียนภาษาเหมือน เหมือนการฝึกว่ายน้ำเนาะเราอ่านหนังสือว่าว่ายน้ำทำยังไงต้องวางมือวางแขนวางขาวางตัวยังไงอยู่ในน้ำแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ลงสระเราก็จะไม่มีทางว่ายได้แม้ว่าเราจะอ่านหนังสือเล่มนั้นจนจบเล่ม ภาษาไทยหรือภาษาอื่นก็เหมือนกันนะคะมองว่า ถ้าเขาเรียนกับเราในห้องเราก็สอนเขากอไข่ขอไข่แต่ถ้าเขาไม่มีโอกาสได้เห็นว่าเสียงนี้คำหรือว่าตัวนี้เนี่ยมันไปอยู่ในคำแบบไหน ที่เขาพูดเนี่ยเขาก็อาจจะนึกไม่ออกนะแล้วก็ มันก็เลยเป็นคำความคาดหวังว่า มันต้องได้แต่จริงๆแล้วการเรียนภาษาเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนค่ะ ว่ายน้ำเนี่ยทำไม่ได้ในวันเดียวอยู่แล้วถูกไหมคะเราจะว่ายน้ำเก่งต้องใช้เวลาพอสมควรการเรียนภาษาก็เหมือนกัน สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของการสอนภาษาให้ชาวต่างชาติ เราก็มีธงเนาะในใจว่าจริงๆเราอยากให้เขาได้รู้จักภาษาเราเอาภาษาเราไปใช้ได้จริงๆดังนั้นเทคนิควิธีการทุกอย่างก็ต้องถูกประมวลรวมมาเพื่อทำให้บรรลุวัตถุประสงค์นั้นค่ะเราอาจจะให้เขาได้ลงสถานที่จริงเคยให้เด็กไปซื้อของจริงๆในตลาดนัดของมหาวิทยาลัยเพราะว่าจะได้ใช้ภาษาจริงๆอันนี้ก็นับเป็นเทคนิคนึง
และนอกจากนี้ทีมงานไทก้ายังได้มีโอกาสไปสังเกตการเรียนการสอนในวันแรกของการอบรมด้วยนะคะ บรรยากาศเป็นกันเองและครึกครื้นมากเลยค่ะ ผู้เข้าอบรมทุกคนให้ความร่วมมือกับอาจารย์อย่างเต็มที่ แถมเรายังมีบทสัมภาษณ์เล็กๆจากผู้เข้าอบรมมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
Hello, what's your name?
Uh, hello, my name is Clarice Koros from Kenya.
My name is Sring Samdrup. I'm from Bhutan.
So Thai language is very important for my work in agric- agriculture because TICA, uh, working in partnership with Khon Kaen University, have given us uh, volunteers to come and teach our st- staff in my institution back in Kenya, that is Kenya School of Agriculture. They have come to teach us te- sustainable technologies in agriculture. The, the officials that have come as uh, volunteers to our institution are Thai. So once I learn the Thai language, we'll be able to understand the language and be able to communicate with them, and, and also train my fellow lecturers on the language and the culture, and also be able to train our students in the school and, and the community surrounding the institution and the country at large, because we are a training institution. So it will, it is going to help us understand the technology from Thailand.
So learning Thai is very much privilege, very much delightful for particularly for me working as an immigration official at the point of entry in Paro Airport, Bhutan. So it will uh, help me to communicate with Thai people, Thai visitors. Uh, many Thai people are coming to Bhutan. At the same time, Bhutan people also going coming to Thai. So miscommunication. So for that purpose, we'll communicate in Thai, and it will very much uh, to bridge the language barrier. So we'll cooperate more and strengthen the relation throughout the future.
ดูมาถึงตรงนี้หลายคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า โครงการนี้มีกิจกรรมอะไรให้ผู้เข้าอบรมได้ทำกันบ้าง ผู้เข้าอบรมได้ออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการใช้ภาษาไทยในชีวิตจริง ได้ทำความเข้าใจวิถีชีวิตของคนไทย และศึกษาการพัฒนาประเทศผ่านโครงการตามพระราชดำริในหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เรื่องมะพร้าวน้ำหอม การบำบัดน้ำเสีย และการจัดการขยะด้วยวิธีธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ได้เรียนรู้เรื่องการเกษตร ชมงานศิลปะและสถาปัตยกรรมของไทย ศึกษาป่าชายเลนและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ รวมถึงเรียนรู้เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์และประวัติศาสตร์ของไทยอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังได้ลองสวมใส่ชุดไทย ใส่บาตร ทำขนมตาล และทำผ้ามัดย้อมด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าได้ฝึกทั้งภาษา ได้ทั้งสัมผัสวัฒนธรรมไทยแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะ ตลอดระยะเวลาอบรม ผู้เข้าร่วมได้ฝึกทักษะภาษาไทย ทั้งการฟัง พูด อ่าน และเขียน สื่อสารผ่านกิจกรรมต่างๆ ด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่สนุกและได้ลงมือทำจริง ซึ่งไม่เพียงช่วยพัฒนาทักษะภาษาเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ด้านภาษาและวัฒนธรรม ให้เป็นที่รู้จักและช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและประเทศต่างๆ ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ก่อนจะจบคลิปนี้ไปรับฟังความรู้สึกของผู้เข้าอบรมกันค่ะ ว่าเขาประทับใจโครงการนี้อย่างไรบ้าง พร้อมชมการแสดงพิเศษสุดน่ารัก โชว์ทักษะภาษาไทยผ่านบทเพลง สู่กลางใจเธอของคุณโรสศิรินทิพย์กันเลยค่ะ
ฉันเป็นตัวแทนคนติมอร์เลสเตค่ะ เรามาเรียนภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นเวลาสามเดือนค่ะ เราไม่เพียงเรียนภาษาไทยแต่ยังได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยและสังคมไทยค่ะ เราไปโครงการหลวง วัดพระราชวัง พิพิธภัณฑ์สวนมะพร้าวสวนดอกไม้และทะเล เราไปเรียนสนุกมากค่ะ
ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ที่มองโกเลียค่ะ เรามีเพื่อนสิบสามคนจากหกประเทศ เราเป็นเพื่อนกับทุกคนสนุกมากๆ ประเทศไทยกับมองโกเลียมีทั้งเมืองกลางและทางการ ประเทศไทยมีคนใจดี อาหารอร่อยมากๆ มองโกเลียมีสี่ฤดูและอากาศหนาว ฉันชอบอากาศร้อน แต่ฉันไม่ชอบอากาศร้อนสุดๆค่ะ ที่เชียงใหม่ฉันเห็นช้างอาบน้ำ ช้างไม่เคไม่เคยเห็นช้าง ช้างน่ารักมาก ที่เพชรบุรีฉันเห็นทะเล มองโกเลียไม่มีทะเล ทะเลสวยสุดๆ
ฉันเป็นคนไนจีเรียค่ะ ชอบทุกอย่างประเทศไทยฉันรักคนไทยพวกเขาน่ารัก ฉันชอบชุดไทย ฉันชอบโรยัลโปรเจกต์ไทย ฉันชอบตลาดกลางคืน อาหารไทย ฉันชอบทุกอย่าง ข้าวซอยผัดไทย ข้าวกระเพราต้มยำกุ้ง อาหารทะเล ฉันชอบกุ้ยหอยปลาปลาหมึก สลัดไทยสลัดไทย ฉันชอบส้มตำลาบและผักทุกอย่าง
ชื่อไทยจิตาปามาจากประเทศภูฏานค่ะ เราปล่อยปลากุ้งเล่นหอยในทะเลสนุกที่สุดค่ะ วันนี้เป็นสุดท้าย ฉันอยากจะขอบคุณไทกาที่ให้โอกาสเราทุกคนเรียนภาษาไทย ฉันจะฝึกพูดภาษาไทย อ่าน เขียน และฟังภาษาไทยต่อไปค่ะ ขอบคุณมศวและอาจารย์ทุกท่านที่สอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทย และดูแลเราทุกคนค่ะ ฉันจะคิดถึงทุกคนและประเทศไทยค่ะ
ฉันเป็นตัวแทนกระทรวงการต่างประเทศของเมียนมาค่ะก่อนอื่นฉันอยากจะขอบคุณอย่างจริงใจกรมการร่วมมือระหว่างประเทศไทกาสำหรับโปรแกรมที่เราเรียนนี้ และครูทุกคนจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเรารู้สึกขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนและการต้อนรับที่อบอุ่นจริงๆแล้วฉันอยากไปเชียงใหม่และอยุธยา ตอนนี้ฉันได้ไปแล้วค่ะฉันได้ไปโครงการหลวงลายหัน ฉันชอบวิหารไพรที่จังหวัดเชียงใหม่มาก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีเขียวค่ะ ฉันได้ทำสบู่จากว่านหางจระเข้เมื่อฉันกลับไปที่เมียนมา ฉันจะแบ่งปันเกี่ยวกับประเทศไทยให้ครอบครัวและเพื่อนร่วมงานของฉัน
ฉันเป็นครูที่เคนยาค่ะ ฉันเรียนภาษาไทยเพื่อทำงานกับอาสาสมัครเกษตรที่ไทกาคนไทยช่วยทางเกษตรที่เคนยาค่ะเราเรียนภาษาไทย อ่าน ฟัง พูด และร้องเพลงค่ะ แล้วก็เรียนประประวัติศาสตร์วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิตของไทยค่ะ
แต่จากตรงนี้ใจไกลไหม จากเมื่อเธอนั้นไปสู่ใจ ฉันไม่รู้มันจะนานเท่าไร เพราะมันแสนยาวไกล ไกลสักแค่ไหน ฉันไม่รู้มันจะนานเท่าไร ฉันเองก็พร้อมจะก้าวไป จะไปสู่ไกลใจเธอ